สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่pimพาเพลิน in เยอรมันจ้า คลิปนี้ก็มาตามสัญญานะจ๊ะ พาเพื่อนๆชมไฟคริสต์มาสที่เขาประดับประดากันเนาะ ว่าสวยงามแค่ไหน ก็วันนี้พี่พิมพ์ก็เลยพามาดูในตัวเมืองก่อนนะคะ ในตัวเมืองนี่ส่วนมากจะประดับประดาเยอะมากค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้คริสต์มาสเขาก็จะมีไฟ เรียกว่าสวยงามทั้งเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ จะมีตลาดคริสต์มาสตอนกลางคืนทุกๆวันนะคะของ อ่าตอนเย็นนะคะ พอหลังจากห้าง ใกล้จะปิดอย่างเงี้ยประมาณงานส่วนมากเขาจะเริ่มเปิดประมาณช่วง สิบ หกนาฬิกานะคะ สิบหกนาฬิกา ก็จะเริ่มเปิดมีของกินขายมี เบียร์ร้อนๆนะคะ เป็นไวน์ร้อนก็มีนะคะ ก็ ตาม บ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีเด็กเล็กนะคะ ก็จะมาเดินจูงมือกันหาอะไรทานแล้วก็ จะ ดื่มไวน์สักแก้วหนึ่งแล้วก็กลับไปนอนนะคะ ที่นี่ก็เป็นเมืองที่สวยงามอีกปีหนึ่งที่พี่พิมพามาชม ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะเขาก็จะ แต่งไฟไว้เป็นรูปตัวซันตาคลอสนะคะ เป็น ป้ายแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เห็นสีเขียวๆนู่นก็เป็นร้านเอเชียช็อปนะคะ เป็นร้านอาหารนะจ๊ะ <laughs> พี่พิมเคยพามากินแล้วอร่อยมาก แต่ว่าเจ้าของเป็นคน อินเดียนะคะ แล้วก็พนักงานไม่มีคนไทยนะคะ แต่ว่าขายอาหารที่เป็นเมนูไทย เยอะมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงในเมืองที่พี่พิมเคยพามาไลฟ์สดครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นคนเยอะ ก็เลยไม่ค่อยจะเห็นชัดเจนเหมือนตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เลยพามาหลังจากเลิกงาน แล้วก็พามาเดินชมสบายๆค่ะ ก็พี่พิมพ์ไม่เปิดเสียงนะคะ พี่พิมพ์ตัดเสียงออกเพราะว่ามีเสียงเพลงของเครื่องเล่นที่หมุนอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็เสียงคนคุยไปคุยมาพี่พิมพ์ก็เลยต้องตัดเสียงออกแล้วใช้เสียงพากย์เอานะ ตรงมุมนี้เขาจะตกแต่ง มุมนี้ประมาณสองปีแล้วที่เขาตัดตกแต่งใหม่ให้สวยงามแบบนี้นะคะ สองปีเพิ่งจะสองปีหลังนี่นะคะ ปีก่อนๆนู้นเขาจะไม่ไม่ได้แต่งอย่างนี้เขาจะใช้ต้นคริสต์มาสใหญ่มาวางวางไว้ อันนี้พี่พิมพ์ก็ยังไม่ได้พาเข้าไปชมด้านในที่มีคริสต์มาสต้นใหญ่มาก อ่าเพราะว่าคนเยอะมากก็เลยไม่เข้าไปข้างนู้นคงตรงนู้นมันจะมีผู้ใหญ่เยอะมาก แล้วก็อ่าของ ขายเยอะนะคะนี้มาดูเขาก็จะมีตัวทหารมีไฟประดับประดาสวยมากพี่พิมพ์ชอบชอบมาถ่ายตรงเนี้ย เพราะว่าได้ครบเซตเลยนะจ๊ะแล้วก็ ปีนี้นี่คือหน้าห้างของสตั๊กมันนะคะปีนี้เขาประดับประดาไฟเรียกว่าอาละอารามเลยต้นไม้ ต้นไม้นี้ไม่มีใบไม้แล้วนะเหลือแต่กิ่งก้านแล้วนะคะเขาก็เอาไฟมาประดับให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็ที่เห็นฝั่งนู้นก็คือในห้างนะคะที่เขาประดับประดาไฟเป็นแผงติดกระจก ตรงนี้จะเป็นซุ้มร้านกาแฟค่ะเขาก็เลยจะตกแต่งให้มันสวยเพื่อว่า แขกมานั่งทานดื่มกาแฟดื่มเค้กกินเค้กแล้วก็จะได้มองวิวข้างนอกไปด้วยนะคะพี่พิมพ์ก็ชอบนี่เป็นเวลา ตอนเย็นแล้วนะเย็นประมาณสี่โมงกว่าแล้วค่ะเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วเพราะว่าที่นี่หน้าหนาวช่วงหน้าหนาวนี่สี่โมงนี่จะมืดตื้อๆเลยนะคะ สี่โมงก็มืดตื้อๆแล้วก็สิบแปดนาฬิกานี่คนจะเลิกงานกลับบ้านกันหมดนะคะก็บางคนเลิกงานก็มาเดินอยู่ในเนี้ย หาอะไรกินหาอะไรดื่มนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงก็จะนัดกันมาเจอที่นี่แหละค่ะก็จะมีการ ดื่มแล้วก็คุยกันบ้างนะคะ ถ้าถามว่าช่วงนี้มีคนมาซื้อของกระเช้งกันไหมก็มีนะคะเริ่มนูนค่ะ คุณลูกชายพี่พิมพ์มาส่งลูกชายให้เขา ไปเที่ยวกับเพื่อนเขาค่ะก็วัยรุ่นวัยรุ่นนั่นแหละค่ะเขาก็ไป หาอะไรกินหาอะไรดื่มกันนั่นแหละค่ะ พี่พิมพ์ก็ ดูว่าช่วงนี้ก็จะมีคนมาซื้อของที่จะไป กระเช้งกันนะคะให้กับเด็กๆนั่นแหละค่ะส่วนมากก็จะเป็น เสื้อผ้าของขวัญของเล่นนะคะเขาช่วงนี้เขาก็จะมีเอาออกมาโปรโมชั่นแล้วก็วางเรียงสวยงามแต่ถ้าถามว่าช่วงนี้มีลดราคาไหมไม่มีนะคะเพราะว่าเป็นช่วงไว้หนัก คือช่วงคริสต์มาสเขาจะไม่ลดนะคะไม่ลดราคา ถ้าหลังจากคริสต์มาสไปสัก สามสี่ วันแล้วนั่นแหละค่ะเขาจะเริ่มลดราคา ก็จะมีน้ำหอมมีเสื้อผ้ามีของเล่นเด็กส่วนมากแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะที่จะซื้อให้แก่กันก็ ปีนี้ของพี่พิมพ์ก็เตรียมไว้ให้สามคนเรียบร้อยแล้วก็จะมี สามีพ่อปู่แล้วก็ของ ลูกชายนะคะก็พี่พิมพ์ก็ให้ไม่เยอะหรอกค่ะให้นิดๆหน่อยๆตามอายุนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้พี่พิมพ์จะให้ตั้งแต่เล็กจนโตพี่พิมพ์ให้แต่เสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้าให้สองชุดสามชุดแต่ว่าหลังๆมานี่เป็นวัยรุ่นแล้วเขารู้จักเลือกหาเสื้อเองได้แล้วพี่พิมพ์ก็เลย ให้เป็น ของขวัญนิดๆหน่อยๆนะคะก็แล้วก็ อ่าเตรียมห่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวของพี่พิมพ์นี่เดี๋ยวค่อยไปหาเอาวันหลัง หรือไม่ก็รอคุณสามีซื้อให้ เพราะว่านางก็ไม่ค่อยจะซื้อให้พี่พิมพ์หรอก ส่วนมากทุกปีก็จะให้เป็นสตังค์นะคะ เพราะว่านางรู้ตั้งแต่พี่พิมพ์ทำบ้านมา พี่พิมพ์ใช้เงินไปลงกับบ้านเยอะ นางก็จะให้เป็นสตังค์ค่ะ แล้วก็ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพราะว่าปีนี้โดนค่าน้องแมวไปเยอะมากค่ะ เพราะว่าน้องแมวก็ไป อ่าศัลยกรรม อ่าดวงตามาก็เรียกว่า สองข้างเลยนะคะ ทีเดียว ก็พี่พิมพ์ถามนางก็ไม่บอกค่ะว่าจ่ายเท่าไหร่ แต่นางบอกว่าเยอะเยอะอยู่ค่ะ นางจ่ายเยอะอยู่ แล้วก็ อ่า ตอนนี้น้องแมวก็เป็นสองตาเลย แต่ว่าก็พยายามดูแลกันไปค่ะ เราก็รักเขาเลี้ยงเขาเหมือนลูกแล้วเนาะ ส่วนตัวพี่พิมพ์แต่ก่อนนี้ที่มาอยู่ใหม่ๆ พี่พิมพ์ก็จะอยากได้กระเป๋า ถ้าถามว่ามาดามที่ต่างประเทศเนี่ยส่วนมากได้อะไรเขาก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอ่า ส่วนมากนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนม ถ้าถามว่าน้ำหอมส่วนน้อยนะคะ คนที่อยากจะได้น้ำหอม แต่พี่พิมพ์นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่น้ำหอมนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำหอมมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถามว่าซื้อขวดมาตั้งสวยๆ พี่พิมพ์ซื้อมานะคะ แต่ถ้าถามว่าใช้ไหม ไม่ค่อยใช้ค่ะ เพราะว่า พี่พิมพ์มึนหัวเวลาใช้นะคะ แล้วก็เวลาไปขึ้นเครื่องที่อ่าเมืองดูไบนี่อย่าบอกใครนะคะ โอ้โหกลิ่นนี่ เรียกว่าถ้ามียาดมไปติดได้นะพี่พิมพ์ว่าดีที่สุดค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาไปดูอ่าไฟที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
มาจ้ะพี่พิมพ์จะพาไปดู ไฟ ไฟไว้หนักนะจ๊ะเออ ไปดูหลายๆบ้านอันนู้นเขาก็จะแต่ง เป็นหน้าต่างเนาะ อันนี้ยังไม่มืดนะพี่พิมพ์ก็เลยเดินมาดู ไฟมันเปิดแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆบ้านพี่พิมพ์นี่แหละ สวยมาก นู่นๆอันนู้นเขาจะแต่งเป็นหน้าต่างกัน นี่ ยังไม่มืด ใกล้จะมืดแต่ว่าดูสวยนะนี่เห็นไหม เขาก็จะแต่งขอบหน้าต่างกันอย่างนี้นะคะ ก็มีหลายห้องหลายห้องที่แต่ง ไปเราก็เดินไปดู บ้านพี่พิมพ์ก็ ไม่ได้แต่งแต่งแต่ ต้นธันบุม เดี๋ยวพี่พิมพ์ ถ่ายแบบไม่ไกลจะได้ดูเห็นง่ายๆสวยๆเนาะ ตรงนี้ก็หลายคนคงจะจำได้ตอนเดินกลางวัน นี่เดี๋ยวพี่พิมพ์พาดู อันนี้ก็สวยอยู่นี่ค่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็สวยอยู่นี่ ทีนี้เราไปดูข้างบ้านกัน ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยัง เปิดละมั้งพี่พิมพ์ว่าเพราะว่ามันมืดแล้วไง มันจะมืดแล้วมันจะมืด ไปเราพาชม พี่พิมพ์ไม่ได้เอา อุ้ยเปิดแล้วสวยด้วย อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบ้านเขานี่ เขาจะเป็นดาวอย่างนี้นะคะ นี่เดี๋ยวดูข้างนี้ ข้างนี้ก็สวย นี่เดี๋ยวพี่พิมพ์พาไปดูยันตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็นบ้านนักบานนี่มีไฟ มีไฟตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่ผนังห้อง เห็นไหม ผนังเขาจะเป็นไฟหมุน ไฟหมุน สวยนะ นี่ค่ะ เอออ่ะ พี่พิมพ์พาชม ไฟสวยงาม สวยงาม นี่อ่ะ เอาดูใกล้ๆกันไปเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟลูกเล่นสวยงาม สวยงาม ไป เราก็เดิน พี่พิมพ์ไม่ได้เอาไม้จับออกมาอีกแล้ว ใช้มือจับ นี่ สวยงามค่ะ ข้างบนก็สวย เดี๋ยวพี่พิมพ์เอา อ่ะ นี่เขาก็จะแต่งตามบ้านเนี่ย ก็จะสวยงาม เป็นไฟระยะ เดี๋ยวก็ไปดูบ้านอื่น บ้านอื่น อันนี้ก็จะมีตัว นี่ข้างล่าง สวยอยู่นะ เขาทำ เขาทำสวยค่ะ ทำสวย บ้านนี้มีเด็กเยอะ ไป เราก็เดินไปดูตรงนู้นด้วย มี มีหลายบ้าน ช่วงนี้ อ่า ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็เลยมีคนตกแต่งไฟเยอะมาก ก็บางบ้านก็แต่งน้อย บางบ้านก็แต่งน้อย บางบ้านก็ไม่ได้แต่งเลยนะ เดี๋ยวไปดูหัวมุม หัวมุมก็มีอีกบ้านหนึ่งสวยงาม พี่พิมพ์ก็หนาว แต่ก็ออกมานี่แหละ ใส่เสื้อผ้าธรรมดา <laughs> อยากพาเพื่อนๆมาดู วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เขาพักผ่อนกันนะพี่พิมพ์ เดินออกมา นี่นี่บ้านนี้ก็สวยนี่ค่ะ บ้านนี้เดี๋ยวดูหน้าบ้าน ก็บางบ้านเขาก็จะแต่งเล็กๆน้อยๆนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เป็นดวงไฟเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะมีอันนี้ก็ นี่อันนี้ก็จะสวย เขาก็แต่งสวยงาม แต่บ้านพี่พิมพ์ไม่ได้แต่งนะคะ นี่สวยไหม พี่พิมพ์ก็ว่าสวยดูด้วยตาเปล่าก็สวย มีต้นคริสต์มาส เอาน้องกวาง น้องกวางหน้าบ้าน ไป ไปดูตรงมุมนี้ มุมนี้นู้นจะมีต้นคริสต์มาสสวยอยู่ อันนี้ก็จะแต่งเป็นไฟพุ่มต้นไม้ ไฟพุ่มต้นไม้ แล้วก็อ่ะเอาอันนี้ไกลนิดนึงอือ ใกล้ไป <laughs> มันก็จะดูไม่สวย นี่อันนี้ก็จะเป็นไฟพุ่มต้นไม้โอ้ไฟน้องกวางยังไม่ติด นี่ค่ะ ปกตินี่ก็จะมีบ้านนู้นบ้านนู้นก็สวยทางนู้น อันนี้น้องกวางปกติไฟจะติด สวยก็จะสวย อันนี้น้องกวางน้องกวางสวยค่ะ แต่ว่าไฟยังไม่ติด พี่พิมพ์ก็พาดูก่อนที่มันจะ มืด เพราะว่าไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหมนี่เขาก็จะมี แต่งแบบสวยงามสวยงามอันนี้ก็จะเป็นไฟคริสต์มาสนี่สวย นะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูต้นธันโบนะ ไปดูทางนู้นทางนู้นก็จะมีสวยงาม หนาว หนาวจนมือเย็น นู้นจะเห็นต้นคริสต์มาส ตรงนี้จะเป็นปากทางบ้าน ทางเข้านู่นค่ะ เป็นก็หนาวแต่ก็พามาเดินดูนะมันสวยสวยก็ ช่วงนี้เขาจะประดับประดากัน พอไฟมืดมันก็จะติดอัตโนมัตินะ เดินมาดู เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกลับไปดูต้นคริสต์มาสพี่พิมพ์นะ พี่พิมพ์ยังไม่ได้ซื้อไฟมาแต่งอันนี้เขาก็แต่งในสวนก็มีนะคะนี่สวยงาม เขาแต่งเขาแต่งหลังบ้านเขาอะมีเป็นไฟสวยงามข้างหลัง แม่ไปยืนถ่ายเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า <laughs> หลังบ้านเขา แล้วก็จะมี ทางนี้ก็จะมีหลายบ้านตรงนู้นพี่พิมพ์ ไปถ่ายมาแล้ว ถ่ายขับรถไปจอดถ่ายวันนั้น อุ๊ยอากาศเย็นมาดู เวลาลมพัดก็มันก็สวยงามนะ นี่ ไม่ได้เอามือจับมามันเวลาเดินมันก็จะกระดุกกระดิกถ้าเอามือจับมากล้องมันจะนิ่งกว่านี้ นี่มาดูต้นคริสต์มาสเห็นไหม นี่ค่ะสวยงามสวยงาม ก็ พาดู เดินชมแล้วก็จะมีบ้านทางนู้นนะแต่งเขาแต่งไฟทางนู้นนะ นี่ค่ะต้นคริสต์มาสสวยไหม อันนี้ก็จะมีคำ อวยพรคำขอพรของเด็กๆขอของขวัญจาก อันนี้จะเป็นถนนนะคะนี่ถนนถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมา นอกนั้นก็จะเป็นบ้านคนอันนู้นก็จะเป็นทางไปป่าพี่พิมพ์ เขาจะมีแต่งตลอดแนวแหละ เอาเดี๋ยวพี่พิมพ์ ย่นมาก่อนมันใกล้ไปมันก็จะดูไม่สวยนี่อ่ะดูไกลๆมันจะเห็นสวยงาม เป็นต้นต้นใหญ่นะตรงนี้ ก็จะมีใบที่เด็กๆเขียนขอของขวัญเนาะแล้วก็ทางนู้นนะ มันมีเยอะอะแต่ว่าพี่พิมพ์ไม่ได้พาเดินได้ทุกบ้านเพราะมันหนาว <laughs> หนาวมากๆนู่นทางนู้นก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งไฟ ไป กลับบ้านเถอะเย็นแล้ว มืด
ก็หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินไปกับพี่พิมพ์เด้อนะคะ อากาศเย็นมากช่วงนี้ แต่ว่าพี่พิมพ์ก็อยากพาเพื่อนๆออกมาเดินดูไฟด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีคนอื่นเขาดูมีแต่พี่พิมพ์นี่แหละ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลย ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ผ่านไป ไวมากเนาะ ก็แต่ละ วันเราก็ต้องทำชีวิตเราให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะก็ปีนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกเพลิดเพลินไปกับพี่พิมพ์ในการชมไฟคริสต์มาสนะจ๊ะ ก็ถ้าเป็นบรรดา มาดามหลายๆก็กำลังรอของขวัญวันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบสี่ พี่พิมพ์จะมีทานข้าวกับพ่อปู่แล้วก็ครอบครัวอยู่ที่บ้านนะคะ ปกติที่นี่ ยี่สิบสี่ ทานข้าวครอบครัว ยี่สิบห้า ถึงจะจับของขวัญให้เด็กนะคะ คือให้เด็กเปิดของขวัญวันที่ ยี่สิบห้า แต่บ้านพี่พิมพ์นี่ก็คือจะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ ไปเลย เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า ทุกปีไปกินข้าวบ้านแม่ย่า แต่ปีนี้ไม่มีแม่ย่าก็ปีนี้ก็คงจะอยู่บ้านกันเฉยๆ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่า ก็เราก็ผ่านพ้นมาทั้ง สุขทั้งทุกข์ทั้งเศร้านะคะ แต่เราก็ยังต้องเดินหน้ากันต่อไปชมไฟสวยๆแล้วจิตใจของเราจะได้เบิกบานกันนะคะ ก็ ปีนี้ก็ขอสุขสันต์วันคริสต์มาสกับเพื่อนๆทุกๆคนล่วงหน้านะคะ เพราะว่า พี่พิมพ์ก็จะไป Merry Christmas อีกทีวันที่ ยี่สิบห้า เด้อนะจ๊ะ ก็อาจจะได้ไลฟ์สดคุยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่มา ติดตามให้แก่กันอย่าลืมกด love กดไลค์กด กดกำลัง กดติดตามเป็นกำลังใจกับพี่พิมพ์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
แค่มันเพลินในเยอรมัน พาชมชีวิต สุดสบาย เทศกาลที่เราไป สุขสันต์ในวันหยุดยาว เดินเล่นในเมืองสวยงาม แม้หนาว เราก็ชิว พาเพลินเที่ยวชีวิตเรา มีความสุข ทุกวันไป พิมพ์พาเพลินกินเที่ยวชม คนไทยได้อยู่เยอรมัน ทำงานก็สุขสบาย ชีวิตเราเพลินใจ ร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหารไทยในเมือง กินอร่อย อุ่นไอตาม เพื่อนร่วมทางกันสู่รวม พากันเดินเพลินทุกอย่างในเทศกาลยิ้ม